สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้ก็จะอยากจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับ bull run นะที่จะเกิดขึ้นนะครับในรอบถัดไปนั้นเนี่ยซึ่งรอบนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีข่าวดีนะครับจากสถาบันต่างๆนั้นเนี่ยที่ยอมรับ Bitcoin กันมากขึ้นนะวันนี้อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข่าวดีที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านกันมาหน่อยนะครับแล้วก็ bull run รอบถัดไปที่กำลังจะมาถึงนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับก็ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีข่าวดีนะครับหลายๆข่าวเลยทีเดียวนะครับที่ เรียกว่าสนับสนุนนะครับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะครับ ซึ่งในรอบ bull run ครั้งนี้นั้นเนี่ยในรอบ cycle นี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะเท่าที่ผมติดตามตัว Bitcoin มานะตั้งแต่ปี 2015 นะครับที่เราเห็นว่ามีสถาบันต่างๆนั้นเนี่ยเข้ามานะครับสนใจที่จะให้ลูกค้าของเขานั้นเนี่ยมาลงทุนใน Bitcoin แล้วก็คริปโตมากเลยทีเดียวนะครับก็มาดูข่าวกันหน่อยนะว่ามีข่าวไหนสนับสนุนบ้างนะในช่วงสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับก็ข่าวแรกนะก็อย่างเช่นนะตัวมีการตัดสินแล้วนะว่าตัว Ripple นะครับหรือว่าเหรียญตัว XRP นั้นเนี่ยไม่ใช่ Security นะครับไม่ใช่หลักทรัพย์นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะส่งผลดีในระยะยาวนะเป็นบรรทัดฐานนะให้กับตัว altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Ethereum Cardano นะครับหรือว่าตัว altcoin ตัวอื่นๆนะครับแล้วก็อันดับตัวที่2เนี่ยก็เป็น เงินเฟ้อนะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนั้นเนี่ยก็ลดลงมานะอยู่ที่ 3% นะก็ต่ำนะกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะแล้วก็ ที่ยุโรปเองเดือนนี้นะก็จะมีการปล่อยตัวSpot Bitcoin ETF นะครับตัวแรกออกมานะที่ยุโรปนะครับแล้วก็ ข่าวที่4นั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอดีตนะของกลต.ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ มีการให้สัมภาษณ์นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่อง CNBC นะว่า ตัว Spot Bitcoin ETF นั้นเนี่ยควรจะได้รับการอนุมัตินะครับ แล้วก็ Coinbase เองนะก็ release นะก็คือ release ตัว XRP นะครับกลับเข้าไปใน Exchange แล้วนะหลังจากที่มีการตัดสินออกมาว่าไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ตัวBlackRock เองนะสถาบันการเงินระดับใหญ่ของโลกเลยนะครับ ที่ดูแลสินทรัพย์มูลค่าประมาณ9ล้านล้านเหรียญนั้นเนี่ยก็ พูดถึงนะครับว่า Bitcoin นั้นเนี่ยคริปโตนั้นเนี่ยเรียกว่าจะอยู่เหนือนะครับตัว currency นะครับสกุลเงินต่างๆทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าจะมี demand นะมี demand มาจากทั่วโลกเลยนะมี global demand นะครับ แล้วก็ทางกลต.นะของสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยก็รับทราบนะถึงการยื่นอนุมัตินะครับขออนุมัติตัว Spot Bitcoin ETF นะจากทาง BlackRock ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัว กลตนะของสหรัฐอเมริกานะก็ยังได้รับทราบนะถึงการยื่นอนุมัติขออนุมัติตัว Spot Bitcoin ETF นะจาก สถาบันการเงินอื่นๆด้วยนะนอกจาก BlackRock นะครับก็มี Fidelity นะ Van Eck นะ Wisdom Tree นะครับInvesco นะก็มีการยื่นขออนุมัตินะครับตัว Bitcoin Spot ETF ตาม ตัว BlackRock ไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางBank of America นะก็มีการสั่งจ่ายเงิน 250 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่ผิดกฎหมายนะและเปิดบัญชีเครดิตโดยไม่ได้รับ ความยินยอมนะจากลูกค้านะครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะมีการเปรียบเทียบให้เห็นนะว่า ตัวระบบที่เป็น Centralized นั้นเนี่ยอาจจะไม่ work นะ ในอนาคตอาจจะมีการหันมาใช้นะตัว Decentralized อย่างตัว Bitcoin นะครับ และก็ที่ออสเตรเลียเองนะก็มีการยื่นขออนุมัตินะตัว Spot Bitcoin ETF ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้นั่นก็เป็นข่าวดีทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราก็เห็นได้นะว่ามีสถาบันการเงินนั้นเนี่ย ปีนี้นะเห็นได้ชัดเจนนะว่ามีสถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ย ให้การยอมรับนะครับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตเพิ่มมากขึ้นนะถ้าเปรียบเทียบในอดีตที่ผ่านมานั้นตั้งแต่ cycle ที่แล้วนะปี 2019 halving ปี 2020 นั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นนะครับที่สถาบันการเงินนั้นเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจ มากขนาดนี้นะกับตัว Bitcoin นะครับ ในส่วนของตัว hash rate เองนั้นเนี่ยเรียกว่าก็ทำ all time high นะตอนนี้ก็ทำ all time high นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นนะว่าทุกๆ ครั้งที่ hash rate พุ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยราคา Bitcoin นะ ทุกครั้งที่ส่วนใหญ่นะทุกครั้งที่ hash rate ทำ all time high นะ ราคาของตัว Bitcoin เส้นสีดำเนี่ยก็ทำ all time high ตามขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้า zoom in เข้าไปนะจะเห็นว่าตัว hash rate นั้นเนี่ย เรียกว่าทำ all time high แล้วนะแต่ว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้ทำ all time high อยู่นะครับผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของ macro economic นะที่มีการ ลดสภาพคล่องลงมาอยู่นะครับตอนนี้ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะตัวนี้ก็เป็นตัวโมเดล Stock to Flow Model นะครับเทียบนะ ราคาของตัว Bitcoin นะครับกับวัน halving นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าสี ที่ Bitcoin ทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยก็จะเป็น ที่อยู่ในช่วงสีน้ำเงินอ่อนจนไปถึงสีน้ำเงินเข้มนะครับ ซึ่งสีที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับก็บ่งบอกถึงจำนวนวันนะครับก่อนที่จะถึงวัน halving นะถ้าสีม่วงเข้มตรงนี้นะก็หมายถึงเป็นช่วงวัน halving นะครับแต่ว่าถ้าดูข้อมูลตามสถิตินะเนี่ย Bitcoin จะทำจุดต่ำสุดนะก่อน ที่จะถึงวัน halving นั้นเนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วง สีเรียกว่าสีฟ้าเข้มนะจนมาถึงสีน้ำเงินช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ยก็คือในช่วงที่เป็นสีประมาณ สีเหลืองอ่อนตรงนี้นะประมาณช่วงประมาณ 1,000 วันนะก่อนจะถึง halving รอบหน้านะครับตอนนี้เองนะเนี่ยเราอยู่ในจุดนะในจุดที่ประมาณ สีน้ำเงิน สีฟ้าเข้มนะจนมาถึงสีน้ำเงินตรงนี้นะครับซึ่งก็ถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตเนี่ยก็เรียกว่าเป็นช่วงนะที่อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเหมือนกันนะก่อนที่ Bitcoin เนี่ยจะทำ all time high นะครับหลังจาก halving รอบถัดไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูข้อมูลทางสถิติอื่นๆนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่า โดยเฉพาะในปีนะครับที่ ในปีที่เป็นปี halving นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะปี ในปีที่เป็นปีก่อนการ halving ก็คือปี ที่อยู่ในกรอบสีแดงที่ผมตีไว้ตรงนี้นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยปี 2023 นี้ด้วยนะจะสังเกตเห็นตั้งแต่ปี 2011 นี้มาเลยนะว่า ในช่วงที่เป็นปีก่อนปี halving เนี่ย เราจะสังเกตเห็นนะว่าถ้าครึ่งปีหลังนั้นเนี่ยมันทำ จุดมันทำ สีเขียวนะมันพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครึ่งปีแรกนะครับถ้าเกิดมันทำจุดสีเขียวขึ้นไปแบบนี้นะครึ่งปีหลังมันก็จะย่อต่ำลงนะครับอันนี้คือในปี 2011 นะก่อนที่จะถึงปี halving ในปี 2012 นะแล้วก็ในปี 2015 นะเรียกว่าก็ย่อต่ำลงมานะก่อนที่จะในครึ่งปีหลังเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในปี 2019 นะครับเป็นปีอีกปีหนึ่งนะก่อนที่จะเกิดการ halving ในปี 2020 นะครับครึ่งปีแรกก็วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังย่อต่ำลงมานะแล้วก็ปี 2023 นี้นั่นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า ครึ่งปีหลังนะครับมันวิ่งขึ้นไปนะดังนั้นก็ต้องมาดูกันครึ่งปีแรกนะมันวิ่งขึ้นไปดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าครึ่งปีหลังนั้นเนี่ยจะย่อต่ำลงมานะครับ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นตามสถิติที่ผ่านมาหรือเปล่านะแต่ว่า ในช่วงตามสถิติที่ผ่านมาในช่วงปีก่อนปีการ halving นั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin นั้นเนี่ยจะ ชอบนะทำจุดสูงสุดในปีนั้นๆเนี่ยในช่วงกลางปีนะอย่างเช่นปี 2011 นะครับก็ทำจุดสูงสุดนะในช่วงประมาณเดือน มิถุนายนนะครับในปี 2015 นะครับทำจุดสูงสุดตรงนี้นะต่ำมาตลอดนะแล้วก็ พุ่งขึ้นไปนะครับสูงสุดที่เดือนตุลานะครับ ปี 2015 นั้นเนี่ยมันย่อต่ำลงมาก่อนนะทำจุดต่ำสุดนะที่ประมาณเดือน ออกัสนะก่อนจะพุ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าในปี 2019 นะครับ ก็ทำจุดสูงสุดนะครับของปีนั้นเนี่ยประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับดังนั้นปี 2023 เนี่ยจริงๆ pattern นะก็คล้ายๆนะกับ ช่วงปี 2011 กับปี 2019 เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เป็นปีที่ครึ่งปีแรกเนี่ยพุ่งขึ้นไปนะ2ปีเนี่ยคล้ายๆกับปี 2023 ดังนั้นปี 2023 เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยจะทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2011 แล้วก็ปี 2019 หรือเปล่านะแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดมีการอนุมัติเกิดขึ้นนะครับตัว Bitcoin Spot ETF เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับสถิติอาจจะโดนทำลายก็เป็นได้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาโชว์เพื่อนๆนะแต่สิ่งหนึ่งนะที่ ตัว Bitcoin ก็ยังอยู่ภายใต้ตรงนี้อยู่ก็คือในเรื่องของ Macro Economic นะครับเรื่องของ Liquidity หรือว่าสภาพคล่องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบราคา Bitcoin นะกับตัวสภาพคล่องเส้นสีส้มตรงนี้นะครับที่ผมรวมนะครับตัวสภาพตัว Balance Sheet นะของสหรัฐอเมริกา ยุโรป อังกฤษ จีน และก็ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็วิ่งนะครับขึ้นลงนะตามสภาพคล่องนะดังนั้นสภาพคล่องที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยเรียกว่ามันก็ ย่อต่ำลงมานะตั้งแต่ช่วง ต้นปี 2023 เป็นต้นมาอาจจะมีพุ่งขึ้นไปบ้างนะแต่ว่าการพุ่งขึ้นไปตรงนี้นั้นเนี่ยก็เกิดมาจากในเรื่องของตัวเงินดอลลาร์นะครับที่ค่อนข้างที่จะอ่อนค่าเหมือนกันนะพอเอาไปคูณนะกับ สกุลเงิน ต่างๆที่ไม่ใช่ดอลลาร์เนี่ยมันก็เลยมีค่ามากขึ้นเลยทำให้ดูเหมือนว่าสภาพคล่องมันเพิ่มมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจริงๆอย่างมีนัยสำคัญอะไรนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาโชว์เพื่อนๆดูวันนี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สถาบันนะครับค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะแล้วก็ กับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโตมากขึ้นก็เป็นข่าวดีนะครับในระยะยาวนะ ในแง่ของภาพรวมของตลาดคริปโตวันนี้เองนั้นเนี่ย Bitcoin ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 30,000 เหรียญอยู่นะครับตัว Ethereum อยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ Cardano อยู่ที่ 31 เซนต์นะ Solana 27 นะครับ หลายๆตัวในรอบ 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยโดยเฉพาะเอาคอยนะ ตัว Cardano พุ่งขึ้นมาประมาณเกือบ 10% นะครับ Solana 30% นะ Dogecoin 8% นะ Polygon 10% นะครับตัว XRP เองขึ้นมาประมาณเกือบ 60% นะในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะครับจากข่าวดีที่มีการตัดสินว่าตัว XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์ไม่ใช่ Security นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ